คำถามทดสอบความเป็นบิงในการ Black pink ค่ะ โอ้ย เอ็ม เอิม มีสี่คนนะคะ สมาชิกมีสี่คนนะคะ Black pink มีกี่คน มี สี่คนนะคะ
เอมี่เอมี่ที่ซาเตโรเต ไอ้ไม่ไผ่บาง
ใครคือพี่ใหญ่ก็คือจีซูนะคะ พี่จีซูนะคะ พี่จีซูนั่นเอง รูปนี้คือเพลงอะไร เพลง Mark in the Shadow นะคะ เย่ถูกต้อง เจนนี่กรุ๊ปเลือดไหนกรุ๊ปเลือด A นะคะ อ๋อ บี ดับเบิลเอ็ม ไปแล้ว อ้าว ผิด เอะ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 ผิดสองข้อแล้ว <laughs> ตอนนี้ได้สี่ข้อแล้วนะคะ โรเซ่ เออได้สามข้อโรเซ่กรุ๊ปเลือด A A A นะคะ กรุ๊ป B หรอกรุ๊ป B เหมือนเจนี่เลยอ่ะ โอเค จีซูกรุ๊ปเลือดไหนกรุ๊ปเลือด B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 
บี
อ้าว A เฉยโอ้ยเราถูกแค่สามข้อเองทุกคน
นางตอบด้วย
A ลิซ่ากรุ๊ป A
บี โอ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 
เลือด A นะคะ
โอ
อัด
โอ
หนึ่งอ้าวกรุ๊ปเลือด O นะคะ
เย้ถูก
แบล็คพิงค์คนไหนเป็นคนไทยลิซ่านะคะ
เจนี่
ลิซ่านะคะเป็นคนไทย ลิซ่าเย่ลิซ่านะคะได้สี่คะแนนแล้ว ไม่สี่ได้ห้าใช่ไหมขโมยตอบด้วยเรารวมคะแนนกัน ใครคือน้องเล็กในแบ็คในแบล็คพิงค์ก็คือลิซ่านะคะเป็นน้องเล็ก
เป็น นั่งตัวลอยสุด
ใครเป็นแรปเปอร์ใน Blackpink เจนนี่กับลิซ่านะคะ เย่ถูกต้อง อ๋อบอม เราได้หกแล้วใช่ไหม เราได้หกคะแนนแล้ว
หกคะแนนเลย
จบค่ะ ถ้าใครได้มากกว่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย